18
นี่ดูเลขดูเลข
ถ้าปากเบิดมือวัน
เดี๋ยวเห็นบ่เนาะเอก ถอดแว่นลงด้วย
เห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวเอาแบบซิ่งๆก่อนแล้วก็ร้องเองเนาะจ้าตกลงกันก่อน เอาแบบ
ไปใส่มือผู้ใดมาไปใส่
ร่วมกันครับร่วมกันทุกคนนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. มา ร้องสดนะครับต่อไปนี้ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เอาละครับเอาละครับขอให้คุณแม่ประภัยนะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ วันนี้ก็เชื่อนะครับ สาวนะครับ ได้มอบ ให้กับคุณแม่ไทยนะครับ อาจารย์เจ๊อุ้ยนะครับ อันนี้เป็นอย่างน้อยครับนี่น่าจะเป็นทองคำน่าจะ10 บาทได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด นะได้ยินกระซิบมาว่าเหมาร้านทองมา น่าจะถูกใจ น่าจะโอ้โห แม่ผมว่าแล้วต้อง10 บาทแน่ ก็ ขอให้คุณแม่มีความสุขนะครับโอ้ยรับเลย ว้าย แม่ มางามเลย โอ้ โอ้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณอ๋ออย่าให้น้อยนะอย่าให้น้อยนะเหมือนกัน เหมือนกันนะครับโอ้ใช่ไหนเนาะ ไม่ต่างกันเลย
ปาดกล้องแมว
พอดีว่านั่น งามเลย แล้ว10 บาท10 บาทขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยอยากเกิดอีกเนี่ยเพื่อน
โอ้ เนี่ย โอ้ขอให้คุณแม่มีความสุขนะครับ ลูกชายกับลูกสาวได้มอบของขวัญเป็นกำลังใจนะครับให้กับคุณแม่ไทยนะครับ นี่ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ คุณลูกนะครับที่ได้ให้เราเอาไว้จังหน่อยจังหน่อย ว่าจังหน่อยว่าจังหน่อยโอ้พันไปจังหน่อย ว่าจังหน่อย
ของแท้วะนี่ของแท้วะนี่
ก็เอา
โอ้ของแท้พี่น้องของแท้ของแท้
ทักที่ว่าจังไหนเนาะก็
โอ้ยผู้ชายกับชายทางไทย
เพิ่งไหนตัวพักแท่น
ของแท้วะนี่
ดีเนาะ
กัน
โอ้ทอน
โอ้ยอยากบายเลย
โอ้ผู้ชายกับชาย
ตอนนี้คุณตาก็ ให้กำลังใจนะครับ
ไม่เลขว่าไม่เลขว่าไม่เลขว่า
แม่ไทย
มึงเลขแน่มึงเลขแน่ไม่เลขว่าจะแกะ ไม่เลขว่านี่
เจ้าที่หาเรียกเก่ง คุณพ่อ
ขอให้แม่ประไพมีความสุขเด้อ
พ่อหำนะครับ
เอาก็เส้นขาวก็เส้นขาว
ซื้อเรียกเสียงใดตัวใดก็ขอให้ ถือตัวนั้นลำลำรวย
บอกแน่บอกเลขแน่ไม่เลขบอก
ๆ
นี่เลขนี่เลขนี่เลขพี่น้องนี่นะเลขครับซื้อตัวนี้เลย
เอาขอเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ ผู้ข้อตั้งแขนนะครับให้กำลังใจคุณแม่ประไพนะครับ สุขสันต์วันเกิดคุณแม่นะครับครบรอบ58 ปีนะครับ ครับ ไม่ใช่ ก็ขอเชิญนะครับญาติญาติพี่น้อง ในบ้านเรา มาผูกคอต่อแขนให้กำลังใจนะครับคุณแม่ประไพเป็นวันเกิดของเราครบรอบ58 ปีนะครับเนาะ ไอ้อยู่ดีไม่แห้งอยู่แดดนี้นะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
ธนาคารไทยพาณิชย์
ทุกคนมุ่งมั่นปรารถนานะครับ สำหรับวันนี้
นั่นก็
ลูกหลานก็เลยมา
458งวดนี้สนอก
ผูกคอต่อแขนให้คุณแม่ประไพเป็นที่คนเป็นนะครับเนื่องในวันเกิดนะครับ
จานพลาสติกไหม
ขอเชิญทุกท่านนะครับได้ มาร่วมผูกคอต่อแขนเนาะ
ของยายนี่ยายประกวดยายประกวด
มา
ยายพี่สาวยางมาบ่ได้หมื่น มาเด้อบัดนี้เด้อ
โดนมันสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราด้วย
แลกค่ะแลกแลกแลกแบงค์พัน ลมไส้ให้ลูกหลานเด้อ
ไปยากคุณ
แลก
ยืม
ไปหลายหลายคุ้มครองลูกหลานสุขทุกคนเลี้ยงลูกเลี้ยงแลกได้ไหนก็ได้ ทอนสองละ
ครับแข็งแรงเนาะ
พ่อไปจับ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยยำปวดก้า
เอานี่ไปแม่ เออเรื่องยาสุขภาพแข็งแรงครับ เอาไปย่ายเด้อนี่ ดอกไม้ ดอกไม้ธนาคารเด้อ
ให้สุขภาพแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานจ้า แข็งแรงแข็งแรงมันมันโจโจ้ ยาสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะงวดนี้ละเอานักนะ อย่าให้พลาด ให้นักสุดนักละเอ๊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 ะ
ดอกไม้ธนาคารเด้อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เงินผูกแขนบ้างเนี่ย พี่สาวใหญ่ พี่สาวใหญ่ยายแก่ เออดีจังว่า อยู่ในบ้าน
ชัดลูกชายหลานเป็นบ่นี่ อันนี้ลูกสาว
เดี๋ยวเอานั่นไปใช้
โอ้ ปาติโตได้ไงให้บัดว่าเนี่ย
อัน พักดอกไม้ผู้เฒ่านั่นล่ะ
เกิดมื้อนี้รู้สึกจังได
รู้สึกว่าดีใจแล้วเนาะ
ดีใจเนาะโอ้อยู่ดีแม่นะยายโอ้ได้ซ่องเส้นใหญ่เลยเนาะ โอ้ของแข็งหรือของปลอมเนี่ยนะยาย
คุณยาย
พูดนะโอ
ขอบคุณครับขอ้บคุณครับ
จากกันของขวัญจากกัน จากคุณยาย
ดอกไม้วันแม่เด้อ
ได้ไปครบหมดทุกคนบ่ดอกไม้
มาให้ผู้เฒ่าเนาะมาให้แม่แม่
ได้ยายควันได้ไป
ให้กว่านี้ดีกว่าเขาเด้อเราแก้โศกกว่าไฟโศกกว่าไฟให้มันความสุขความเจริญความเจ็บใจได้ความไข่ได้นี่ไอ้เรานำด้วยให้พี่น้องในเป็นแม่อาศัยตลอด
นี่ล่ะช่วงมาให้ความแท้ ไม่หาของความเนี่ย
หาก็ดอกไม้เนี่ยจ้า ไปยาย จ้า
มาเพิ่มบารมีตัว
จ้า ได้ จะปิดมันจะตกนะลูก ขออนุญาตนะคะ คุณยาย ดอกไม้วันแม่ค่ะ มาผูกแขนคุณอันคุณยายจ้าคุณยา คุณยา จ้า
กิจการรุ่งเรืองนะย่าเด้อ
ดอกไม้ย่างวัตหัน
เหลือโยมเหลือ
เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานนะย่านะ
ขออนุญาต
กูไหว้พวก
ขอคุณยาย เออ มาเด้อจ้ามาเด้อ
ขอ ถึงจะได้แต่ว่า
ลูกหลานรวย
เอาประดับให้พี่เขาหน่อย
บอกไม่แน่บอกไม่
งวดที่แล้วผู้ใดถามก็ว่ามาสิมาสิ
ไปดอกไม้
เหลืออยู่
วันแม่นะคะไป
ไปแล้วนะ
เอกถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปรูปแม่เอก
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อันจ้องเอาไว้ให้แม่เค้นอันนึงน่ะ
อันนี้ฝากไว้ให้ยาเค้นจ้ะ
ว่าให้คิดเอาไป
ขอให้มีความสุขเด้อคุณยายอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆธุรกิจรุ่งเรืองรุ่งเรื่องดังปังปังปังถูกเลขทุกงวดทุกงวดทุกงวดเด้อสาธุ
เพิ่นมาตอนฝนโต้ตกแล้วได้รับแท้อันบ่มื้อ
เรื่องลาดเล่าอยู่เรื่องลาดเล่าอยู่ เลข ใครสิจุงวดจุงวดจ้างหมอลำมาจุงวดจุงวดเด้อสา
สาธุขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้ดอกไม้เรางามดูบัดนี้จ้า
คนละคนเห็นไหมวัวเบาเลยเอามอบไม่หัวหน้าโตงได้บัดนี้